มากันที่ข่าวต่อไปบ้างค่ะ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุค่ะ รถบรรทุกไม้ยางพารา ไม่คลุมผ้าใบไม่มีสัญญาณไฟท้ายค่ะ ที่บริเวณถนนสายกาญจนวานิชช่วงอำเภอสะเดาบ้านทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่ และสายอำเภอนาทวีบ้านคลองแงะ มีรถบรรทุกค่ะไม้ยางพารา ทั้งรถยนต์กระบะบรรทุกพ่วง และรถบรรทุก10ล้อ ซึ่งวิ่งบรรทุกไม้ยางพารานี่แหละค่ะจากสวนยางที่โคนต้น ยางพาราในพื้นที่อำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่และอำเภอนาทวีค่ะ แล้วก็นำท่อนไม้นี่แหละค่ะแล้วก็เศษไม้นะคะ ส่งโรงงานค่ะ ซึ่งรถบรรทุกนะคะ ก็ไม่มีส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะไม่คลุมผ้าใบค่ะ ในขณะที่บรรทุกไม้ยางค่ะ หรือเศษไม้ไปส่งโรงงาน และยังพบว่ารถกระบะบางคันค่ะ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะซ้ำร้ายกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะรถกระบะค่ะ ยังไม่มีสัญญาณไฟท้ายรถและไฟเลี้ยวอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลาค่ะ หากเกิดท่อนไม้ยางหรือเศษไม้ยางเกิดตกหล่นลงบนถนน แล้วก็มีรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะคะ ขับตามหลังมาค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้ค่ะ จึงได้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะ ให้ช่วยดำเนินการอย่างเข้มงวดกวดขัน โดยไม่ต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุก่อนค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นอันตรายมากเลยนะคะ กับผู้ที่ใช้รถสัญจรถนนในบริเวณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ